สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้ คิดอยู่ว่าเจ้าของจะถือเลขก็แม่นอีหลีค่ะ
โอ้ยมันออก ฝันกับฝันแม่นครับเนาะ
ค่ะ
จักแต้มหนึ่ง
ฝันแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม ห้าเก้าสอง เลขออก <laughs> เก้าสามค่ะท่านผู้ชม
แม่นเที่ยงมันเลยเสียดาย
ฝันว่าเจ้าของถือเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น
พอก็ยังมาอีกค่ะท่านผู้ชมมือเลขออก คันฝันเห็นพอเก่ามาอีหลีเนาะ
แม่นมาอีหลี
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็ถือกหลายเนาะค่ะเพิ่นน้ำเชียก็ดีใจนำเพิ่นโอ้เพิ่นโทรมาค่ะ
บ่ว่าจะเป็นเลขสายน้ำเชี่ยเลข พูดอาจารย์ต่อยเนาะ
ปาดเลขสายน้ำเชียค่ะท่านผู้ชมเข้าอีก
สุดยอด
สมกับ เอฟ ซี เพิ่นรอคอยคอยเนาะ
ครับ
บาดนี้อัน อันสายด่วนเนาะก็มาเชีย
สายด่วน
ผิดแต้มหนึ่งเก้าสอง
แม่น
วิ่งเพิ่นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม บานแม่ปริศนามาอีกเนาะ
ปาด
มื้อเช้าลงลงลงสามสามคลิปถึกหมดเลยเดิค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อีนี่ มาหมดเลยเนาะ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้สิปล่อยเลขหลักสิบกับเลขอมตะของน้ำเชียอย่าพลาดเด้อค่ะอมตะงวดว่าหันมันพลาดค่ะท่านผู้ชม
เลขล่างนี่โอ้เนาะ
ค่ะ เลขล่าง สูตรหลักสิบล่างเดินดีอีกแล้วเนาะ
แม่นกลับมาแล้วครับผม
ค่ะ กอดกันอีกแล้วค่ะ เอา คลิปนี้ไปเบิ่งสรุปหวย ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ว่าสำนักใดเพิ่นเข้าค่ะ เอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขทุกสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากเป็นสะพานบุญ เป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ติดต่อน้ำเชียกับเก่ามาเชียได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียจะไปถามอาจารย์ต่อยอยู่ว่า เพิ่นจะ ปล่อยมือใดค่ะเทีย เอฟ ซี เพิ่นรอคอย เห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี จะว่าเอาตารางเลยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ให้เล่นบนรางเนาะ
สี่คู่เพิ่นว่าบนล่าง
แม่นครับผม
ค่ะ แต่ว่าอันนั้นอาจารย์เพิ่นแยกเอาค่ะ
ครับ
เลขวิ่งผมมาแปลกๆเพิ่นยังว่าอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ประกบคู่ที่เก่ามาเชียร์สองสามเก้า
แม่น เพิ่นน่าจะเอาหลักร้อยน้ำเชียไปเนาะ
<laughs> ลักลอยน้ำเชียร์ลักลอยแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
<laughs> ครับสี่ห้าหก
ไปเบิ่งกันค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อัน ปีนี้ป้ายทะเบียนรถออกสองรอบแล้วเนาะ ค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า ที่น้ำเชียร์ไทยให้ เอฟ ซี เบิ่งไหมค่ะมื้อนั้นแหมที่ฝันน้ำเชียร์ฝันวาน เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ขี่รถขึ้นหม้อ
ครับ
ขี่รถขึ้นหม้อจังไดมาเป็นสี่สอง
โอ
ลงลาง
้ แม่นแม่น
น้ำเชียร์ยังมาทายให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เด้
ครับ ออกสี่สองนี่
เออฝันขี่ขี่ขึ้นหม้อ นี่ค่ะท่านผู้ชม เกือบแตกสามตัวเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขเนาะ
ครับผม
ค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม เลขสายตรงของพ่อค่ะ พ่อนนทบุรีเพิ่นบอกว่า สี่กับเจ็ด ถ้าสี่มาเจ็ดบ่มาถ้าเจ็ดมาสี่บ่มาแม่นอีหลี
ครับ
เบิ่งสายเพิ่นค่ะท่านผู้ชมอืมค่ะ
เต็มเต็ม
บนชุดพิเศษค่ะนี่เขาทั้งบนเขาทั้งล่างนี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ล่างไปบนเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าตัววิ่งเพิ่นเข้าค่ะเลขอีพอมักค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นมักคักบ่ค่ะท่านผู้ชมบนล่างค่ะอันนี้เพิ่นมาแยกค่ะนี่ก็เขาเลย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชมสรุปไปเร็วแน่จักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมเอามาให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ เข้าหลายเนาะ
ค่ะห้างตรงอันนี้ห้างมีหาคู่หนึ่งอีพอ
ครับ พอเพ่งกับเขา
อันนี้เก่ามาเชียร์กับปูเด้อค่ะท่านผู้ชมบนล่างซุ่มนี่เขาดีเนาะค่ะ
นี่เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งของกองมาเชียร์ครับพี่น้อง
นี่ค่ะท่านผู้ชมบนล่าง
ครับ
สูตรนี่มาอันดับหนึ่งเลยดิค่ะที่น้ำเชี่ยเขียนให้เห็นปะ
ครับ
นี่สี่สองค่ะอันนี้มาอันดับสองแมนอีหลีเห็นปะนี่
ก็เข้ามาเลยเนาะสี่สอง
เพราะว่า เอฟ ซี ว่าน้ำเชี่ยอยู่กับตัวเลขควรจะรู้ว่าตัวใด <laughs> เป็นตามาน้ำเชี่ยกับเดาคือกันค่ะท่านผู้ชมเดาอาศัยฝันพร้อมจังซี่นะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ไว้วางใจเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่น้ำเชี่ยก็บอกว่าชุดนี้มาตลอดเด้พี่น้องค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยมีข้อมูลชุดนี้ก็เป็นอันดับสองนี่เขียนไว้ให้เบิ่งแล้วนะเนาะ
ครับ
ค่ะเบิ่งค่ะมานี่ค่ะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะว่าผู้ใดสิประกบกับไผ
แม่นอยู่ครับ
รอบหน้าจะได้รู้เนาะ
แม่น
ค่ะพอนนทบุรีน่าเสียดายมากค่ะท่านผู้ชมโอ้พอชลบุรีค่ะนี่ค่ะนี่เก่ามาเชียร์กับพี่สาวนี่กะเขาค่ะสี่สองหลายกักเนาะ
พอชน ครับ
โอ้ยปูแม่ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยปูยังเป็นแซมเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะเพิ่นงวดนี้เพิ่นไปลางเนาะ
แม่น
ยังแซมเหมือนเดิมค่ะพอน้องพี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้แต้มเดียว
ค่ะแต้มเดียวนี่ค่ะ
เพิ่นมักสองเนาะ
วิ่ง อืมเพิ่นมักสอง
แม่น
บนล่าง
พูดถึงว่าที่น้ำเชี่ยเว้าเด้
ค่ะ
สุดยอด
อันนี้เป็นบนนะค่ะท่านผู้ชมเป็นบนเข้าสูตรอาจารย์พ่านท่องสองสำนักนี่เพิ่นลงล่างเด่นชนเด่นค่ะสี่สองนี่ให้บนลงล่างหลายมากเลยเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ อันนี้กระบนค่ะท่านผู้ชม พี่ต้อยสุดยอดพี่ต้อยสามงวดติดแล้วค่ะ สามงวดติดงวดแรกว่าได้ลงคลิปเพิ่นได้แปดกับเก้าเลขออกแปดเก้า งวดสองน้ำเสียได้ลง หกเจ็ดงวดสามน้ำเสียได้ลงหกเจ็ด
ครับ
งวดสี่นี่แหละค่ะแปดกับเก้าอีกพี่ต้อย แม่ทางเหนือสุดยอดค่ะท่านผู้ชมแม่ทางเหนือพี่ประกายไปลักลอยเนาะ
ครับ
ละอันนี้ลงลาง ปูสมไส้ค่ะท่านผู้ชม พี่สาวกทม กับสูตรอาจารย์พานทองนี่
น่าสนใจเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมชุดบนไปแต่สี่สองค่ะท่านผู้ชมไปพากันลงลางพี่ประกาย ดับเบิลยู ค่ะ อาจารย์ผู้อยู่อยู่งวดเนี่ย ค่ะ
สามไม้แล้ว
ค่ะ
น้ำเชียร์สามเบิดมา
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เด่นเกิดอีกแล้ว
เด่นเกิดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่สามอยู่แถวนี้ล่ะเกิดอีกแล้ว
ครับ
แน่นอนบ่กับมาเชียร์
ครับ
อาจารย์โคราช
การโคราชให้เก่าเนาะโอ้สุดยอดเลย
อืม รักสิบกอดกันสูตรอมตะน้ำเสียหลุดงวดนี้บ่หลุดดอกค่ะท่านผู้ชมเพราะจะบ่หลุดต่อเนื่อง พี่สาวหาดใหญ่ค่ะ
ลงล่าง
ค่ะลงลางค่ะ พี่ต้อยค่ะท่านผู้ชมเต็มเต็ม แม่ทางเหนือไปทั้งบนและล่าง
ครับ
พี่สาวกทมค่ะเก้ากับสอง ดับยู
ครับ
แตกสามตัว อาจารย์ผู้ห้า
ไปหลักร้อย
ค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมมันอยู่พีพี่มันอยู่อันดับสองพี่ พี่
สีลงล่างโอ้
ตัวนี้เบาที่สุดนี่ได้คะแนนหนึ่งหนึ่ง สี่สองลงล่าง หลักร้อยเข้า นี่ค่ะท่านผู้ชม ซ้ายด่วน แต่เสียดายเนาะกับมาเชียร์นี่นี่นี่
แม่น
เก่าเพิ่นมากค่ะท่านผู้ชม เบื้องเนี่ยค่ะ ไปล่าง เบื้องได้ค่ะท่านผู้ชม พี่สาวกับเหมือนเดิมค่ะ กับอาจารย์พันทอง
เบิ่งเป็นข้อมูลไว้
ค่ะ อันนี้ลงมือเสาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ลงพร้อมกันมือเสานี่
โอ้เลขวิ่งสายนำเชียร์
อืม
วันหวยออก
เมียนสองงวดติดแล้ว
ครับ
สองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม พอสมอนแน่นอนบ่กับมาเชียร์
เขาลักลอย เขาลักหน่วย
ค่ะ
ครับ สุดยอดที่กัน
นี่สองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อยแม่ เอฟ ซี ส่งให้นำเชียร์นะครับ
ค่ะสองงวดติดโอ้พอสมอนไหมพอเพิ่นเว้าอยู่เดิค่ะว่าน้ำเชียถามว่าพอถ้าเจ็ดบ่มานี่ ตัวใดสิเข้ามาแทนสองกับสามเพิ่นว่าค่ะแน่นอนบ่อาจารย์โค้ราช
โอ สุดยอดเลยอาจารย์
อุ้ยเกือบแตกอาจารย์ อาจารย์เสียงมวล
ซ้ำ ซ้ำแตกแล้วน้ำเชียร์เนาะ แต่มันจับมืด
เนาะ อืม อาจารย์โคราชนี่ ชัดๆเลยดิค่ะท่านผู้ชมนี่วิ่งเก้าเก้าสามเลยนี่
แม่น
เสียวปานใดเนาะค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยไปเฮ็ดพี่มันมากอดกันอยู่พี่ มากันกอดกันอยู่พี่โอ้บอกแห้งกับบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมมันคันคอคนถามว่าพ่อเสือสอเกิดพ่อใหญ่ตัวเท่าไหร่นี่ค่ะท่านผู้ชมป้ายทะเบียนรถลูกสาวเลย
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ความฝันน้ำเสียโอ้น่าเสียดายมากค่ะท่านผู้ชม
อืม <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ฝันแม่นอยู่เด้นี่จังสี่เบิ่งเนี่ยฝันแต่ตองวดว่าขี่จักรยาน
เอามา
กับเก่ามาเชียน้ำเชียเป็นซีอันนี้เก่ามาเชีย <coughs> นี่จักรยาน นี่ค่ะท่านผู้ชมคันประกบอยู่นี่กับเขานี่สี่สองนี่ฝันมื้อคืนนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้น่าเสียดายค่ะท่านผู้ชม
โอ้แต่ว่าฝันเที่ยวนี้จักรยานบ่มาเนาะ
อืม
แต่ว่าพอเป็นเก่าคือเก่าอยู่
เอาอยู่บ่กับมาเชียร์
เอาอยู่ไม่มีสี่สองครับผม
ค่ะ
งวดที่เก้าแล้ว
ค่ะ พอให้บนลงล่าง
ครับ
ค่ะ เลขอันนี้ติดอีกแล้วนี่ ติดทั้งบนติดทั้งล่างนี่
ครับ
ร้อยช่วงร้อยสามสิบงวดแล้วบ่พอว่ามันนี่ติดล่างอยู่ เอาค่ะท่านผู้ชมสรุปให้พี่น้องเบิ่งค่ะอ่าบัดนี้น้ำเชี่ยก็จะมาลงเลขหลักสิบล่างเดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ได้เก้าสองหนึ่งค่ะเก้าสองหนึ่งงวดว่าหันเพิ่นกอดกันเนาะ
ครับ
เอามาประกบกับน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยหลุดค่ะท่านผู้ชมนี่หลุด ปีนี้หลุดสามงวดแล้ว ปีหนึ่งหลุดห้างวดค่ะท่านผู้ชม ปีที่แล้วหลุดห้างวด
แล้วบ่ลดต่อเนื่องเนาะ
แบนเขาบ่หลุดต่อเนื่องค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่สี่งวดบัดนี้ก็คิดว่าสิเข้าอยู่หรอกค่ะ คิดว่าสิเข้าอยู่ น้ำเชี่ยเอามาประกบกันเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เอามาประกบกัน นี่ค่ะ หลักสิบเนาะก็มาเชียร์
ครับ
เก้าหนึ่งสอง กับสูตรอมตะของน้ำเชี่ย หนึ่งศูนย์หกเก้าเอามาประกบกันได้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ประกบกันก็คือ เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสองประกบ
หนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งศูนย์หกเก้า สองตัวล่าง ไม่ต้องกลับเป็นบอกกมาเชีย
ครับผม
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้า สองหนึ่งสองศูนย์สองหกสองเก้าชุดเต็มสิบสองคู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ชุดเต็มสิบสองคู่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เจอกันนะค่ะพรุ่งนี้เจอกันแม่ทางเหนือสุดยอดค่ะ ต่อเนื่องเลยดิค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้างวดต่อเนื่อง เขาทั้งบนเขาทั้งล่างเนี่ย แม่ทางเหนือ
ครับ
ปล่อยต่องวดพรุ่งนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เอาอันนี้น้ำเชี่ยปล่อยเลขหลักสิบ ค่ะคลิปนี้ปล่อยเลขหลักสิบพร้อมสรุปว่าสำนักใดเพิ่นเขาแน่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยผ้าตามแต่ละสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไปเบิ่งเลยค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมแน่นอนเนาะ สุดๆเลย นี่ลักลอยอีกค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยสองงวดติดแล้ว สองงวดติดแล้วค่ะ แม่ทางเหนือพรุ่งนี้เจอกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันพี่ต้อยกะโอเคอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่ต้อย ปูไก่เป็นแซมปกติปูค่ะ เดี๋ยวจะไปถามพ่อใหญ่อยู่ว่างวดนี้เจ้ามักตัวใด โอ้พอนนทบุรีนี่วิเคราะห์ตัวเลขสุดยอดค่ะ สี่บ่มาเจ็ดสิมาแทน สี่มาเจ็ดเจ็ดสิบ่มาเนาะเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะก็แม่นความพออีหลีค่ะท่านผู้ชม สุดยอดนี่ บ่แม่นอาจารย์โทรมาหรอบ่ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปแล้วก็ปล่อยเลขหลักสิบให้พี่น้อง เอฟ ซี ต่องวดได้เบิ่งเด้อค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเด้อค่ะขอบพระคุณเซียนทุกท่านและอาจารย์ทุกท่าน ที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ เอามื้อนี้สิฝันต่องวดบ่ สำหรับคลิปนี้ มื้ออื่นน้ำเชียจะลองไปถามอาจารย์ต่อยว่าเพิ่นสิได้มื้อใดให้ เอฟ ซี รอค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ